บาวแดงแจกต่ออีกร้อยคัน กับมอไซค์ Honda Click Line Limited Edition เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้ต่อยอดสร้างอาชีพ ดื่ม CARABAODANG หรือคันโซคูณสอง อย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชค ร้อยคันผ่านไปแล้ว ร้อยคันต่อไปอาจเป็นของคุณ
เขาเริ่ม เขาเริ่มรายการแล้วน้องใบตองคุณมามัวนับอะไรเนี่ย
เอออะไรอะ
น้องใบตอง
ทำอะไรคะ
ทำอะไร
นับเลขอยู่ใคร
เออ
อ่ะ
คิดเลขเก่งๆบ้างช่วยดิฉันคิดหน่อย
ก็ได้นิดหน่อยนะแต่ผมอ่ะไม่ค่อยชอบบวกไม่ค่อยชอบลบ
เออ แต่ผม
แต่ผมชอบคูณ
โอ้ยเขาให้ช่วยคิดเลขนี่ไม่ใช่มาส่งหยอดมุกอะไรคุณผู้ชมแบบนั้น
เน้นเสียงไม่เน้นหา
ก็คุณ
ช่วยเขาสิ
คุณเนี่ยดิฉันนั่งนับอยู่เนี่ยวันนี้เราแจกรถมอเตอร์ไซค์คันที่หนึ่งร้อยสิบ
อ่า
เฮ้ย
เออ
อุ้ยคุณลองคูณมูลค่าดิ
มันเยอะ
มหาศาลเลยนะ
มันมหาศาลคิดไปมันก็ปวดหัวน้องใบตอง
โอ
อย่าไป้คิดเรื่องนั้นเลยเพราะที่ผ่านมาเขาก็แจกเยอะแจกหนักแจกเรื่อยๆอยู่แล้วเอางี้ละกันถ้าอยากเป็นผู้โชคดีก็ส่งมาเรื่อยๆยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
เออ ใช่ใช่ เออเพราะเราจับจริงแจกจริงกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ง
ใช่
บอกเลย
คิดอะไรก็ได้แต่อย่าคิดไปเอง
แล้วส่วนใหญ่เราเป็นแบบนั้นนะ
ใช่
เราคิดเองตลอด อ่ะแต่งานนี้ไม่ต้องคิดมากแค่ทำตามกติกาให้ถูกต้องเท่านั้นเองเขียนบีบส่งกันเข้ามานะคุณผู้ชมก็จะมีโอกาสได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์
เออ อืม
Honda New Click หนึ่งสองห้าไปต่อยอดสร้างอาชีพว่าแต่ว่าวันนี้
อืม
ใครจะเป็นผู้โชคดีก็รีบไปลุ้นกันเลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็โกยเล
โกยเลย
ยโกยโกยค่ะสูงอีกสูงอีกโกยเลยโกยเลยโกยอีกโกยอีกโกยค่ะสูงอีกค่ะ
อ่ะ อ่ะ
โอ้โหเยอะมากเยอะมากโอ้
ว้าย โอ้ย
โห โอ้โหได้แล้
อ่ะ ได้แล้ว
ว
แล้วผู้โชคดีได้แก่ คุณจารุพัฒน์ ศาลาจากจังหวัดพิษณุโลก
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
โอ้โห แจกกันไปหลายร้อยคันแล้วนะ
โอ้โหมูลค่ามหาศา
โอ้โห
ล
ร้อยสิบคันแจกแบบนี้ทุกๆวัน
มันต้องเยอะแน่ๆครับ
ค่ะ
และต้องบอกว่า CARABAODANG เนี่ยยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมอันนี้คือดีต่อใจดีมากๆจริงๆ
อืม ใช่แล้วค่ะอย่าลืมนะรีบๆเลยย้ำชัดๆตรงนี้เลยว่าแค่เขียนบีบส่งแล้วรีบๆส่งมายิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากเพราะว่าบาวแดงสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
เย
ส่วนต้ลอดข่าวของเราก็ยืนหนึ่งยืนหนึ่งเรื่องของข่าวสนุกสนุก
อืม
จ้า
เล่ากันแบบขำๆฮาๆมีทั้งสาระบ้างนิดนึง
เออ
ไร้สาระบ้างเยอะหน่อย
อ่า
<laughs> ก็อยากจะให้ติดตามกันให้สนุกสนานกันไปแบบนี้นะครับกับตลอดข่าวสุดสัปดาห์ซึ่งมีอะไรให้ได้ดูให้ได้สนุกกันบ้างนั้นก็ไปดูกันเลย